สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับผมจำนวน 50 บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับได้รับมาวันที่ 21 มิถุนายนนะครับก็ได้ทำการลงคลิปการถอนเงินไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะครับก็ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี Wallet แบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตและแนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมได้รับเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนดาวน์โหลดฟรีใช้งานฟรีถอนเงินได้จริงเข้าบัญชี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงใครสนใจที่จะทำฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อได้เลยนะครับการดาวน์โหลดนะครับพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมแอปนี้ดาวน์โหลดได้ง่ายๆเลยนะครับโอเคนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้นะครับผมแล้วก็รูปแอปเนี่ยจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยก็ให้เรากดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับผมแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีวิธีการสมัครนะครับผมก็จะใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับแอปนี้นะครับซึ่งผมก็ได้รีวิวการถอนเงินไปหลายครั้งแล้วนะสำหรับแอปนี้เนี่ยได้จริงๆแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับผมก็มีการแจ้งเตือนเข้ามาอีกเมื่อกี้เลยนะครับ 49.90 สตางค์นะครับผมก็ได้รับเงินจากแอปนี้เหมือนกันนะครับก็ได้รีวิวการถอนเงินไปทั้ง 50 บาท และก็ 49.90 สตางค์นั่นเองนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดครั้งแรกแล้วนะครับผมให้เรามากดที่เมนูด้านล่างเลยครับผมมีทั้งหมด 4 เมนูเนาะให้เรากดมาที่เมนูเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้จะมีคำว่ากรอกรหัสเชิญนะครับในการกรอกรหัสเชิญตรงนี้หรือว่าการใส่ ID คำเชิญตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีของเพื่อนนะครับแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครนะครับก็ดูที่รหัสโค้ดด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้จะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้สามารถใส่ได้เลยหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะโอเคนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินทั้ง2ช่องทางนะครับแบบที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนและก็แบบที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับก็ให้เราดูที่เมนูด้านบนนะครับจะมีคำว่าถอนเงิน 100% กดเข้าไปตรงนี้นะครับก็จะเป็นการถอนเงินโดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะครับตัวนี้จะเป็นการถอนโดยที่เราใช้ในการเล่นเกมมานะครับแล้วเราก็ได้รับเงินมานะครับตัวนี้เป็นประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปนะในวันที่ 21 นะครับเดือน 6 นะครับ 2023 เนาะเวลาก็ 15:07 น.นะครับแล้วก็ได้อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับซึ่งยอดเงินที่ถอนไปเนี่ยมันเข้ามาแล้วนะแต่ว่าเราจะต้องรอทางแอปนะครับอัปเดตและก็ตรวจสอบนะครับผมให้มันเปลี่ยนเป็นสถานะเงินเข้าบัญชีนะครับอันนี้ผมได้เปิดให้ดูแล้วเนาะเมื่อกี้มีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับต่อมาการถอนเงินโดยที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับกดคำว่าเชิญนะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้จะมีคำว่าถอนเงินกดเข้าไปแล้วก็กดที่ประวัติการถอนเงินด้านบนขวามือตรงนี้เนี่ยเป็นบันทึกการถอนเงินที่ผมได้ทำการถอนเงินไปนั่นเองนะครับจำนวน50 บาทในวันที่ 21 นะครับแล้วก็สถานะเนี่ยขึ้นคำว่าเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับยอดเงินก็ได้เข้ามาแล้วตามที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับแอปนี้ก็จ่ายเงินเร็วมากนะครับผมไม่ถึง2วัน1วันเงินเข้าเลยเนาะก็รอไม่นานนะครับไม่ถึง1ชั่วโมงด้วยซ้ำนะในการถอนนะครับแอปนี้ก็ยังทำฟรียังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมเลยขั้นตอนวิธีการเล่นนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะมีรางวัลเช็คอินนะครับเราสามารถกดเช็คอินในแต่ละวันเพื่อที่จะรับในส่วนของยอดเงินตรงนี้เพิ่มเติมได้ถ้าเราเช็คอินต่อเนื่อง30วันเนี่ยเราได้รับถึง 2,000 บาทเลยนะครับลองเล่นเกมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมรับเงินเพิ่มเติมในการเล่นเกมตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับแนะนำให้เราเล่นเพื่อรับเงินในเกมเท่านั้นนะครับสำหรับของรางวัลที่เขาแจ้งภายในการเล่นเนี่ยไม่ต้องกดรับนะเมนูที่3นะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมทุกครั้งที่เราเชิญเพื่อน1คนเนี่ยสามารถรับสูงสุดถึง200 บาทกฎของการเชิญเมื่อเรารับเงินเนี่ยเราก็มาดูว่าเราจะได้รับเงินอย่างไรจากการเชิญเพื่อนเนาะตรงนี้นะครับมันจะลดลงตามระดับเปอร์เซ็นต์ของเลเวลของเรานะครับยิ่งถ้าเราเลเวลสูงเนี่ยมันก็จะได้น้อยลงนะครับแล้วก็ มีคำว่าเชิญทันทีตรงนี้นะครับให้เรากดเข้ามาแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับเราสามารถไปทำการแนะนำต่อได้เลยนะอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับเมนูงานประจำนะครับตรงนี้จะเป็นการทำภารกิจในแต่ละวันนะครับเราสามารถเข้ามาทำภารกิจตรงนี้ในการรับเงินเพิ่มเติมได้เลยนะครับถ้าเราแนะนำเพื่อนอย่าลืมเข้ามากดรับทุกๆวันนะเพราะว่ามันจะกดได้วันละ1ครั้งนะครับในการรับ 1,000 คะแนนตรงนี้นะครับผมก็ให้เราเข้ามารับเงินด้วยนะครับต่อมาการเล่นเกมตรงหน้าจอหลักตรงนี้นะครับผมแล้วก็เข้ามากดเล่นเกมได้เลยนะครับวิธีการเล่นเกมไม่ยากนะครับกดจับคู่รูปผลไม้ที่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับเล่นง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับวิธีการทำเงินก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราเล่นเกมแล้วเนี่ยมันขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้เราก็กดรับตอนนี้ได้เลยนะโอเคนะครับก็เป็นการอัปเดตประมาณนี้แล้วกันเนาะสรุปแอปนี้เนี่ยทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับหลักฐานก็ตามที่ผมได้เปิดให้ดูแล้วก็ตามที่ผมได้ทำการถอนเงินออกไปเลยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อได้เลยนะครับการดาวน์โหลดนะครับพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมแอปนี้ดาวน์โหลดได้ง่ายๆเลยนะครับโอเคนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้นะครับผมแล้วก็รูปแอปเนี่ยจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยก็ให้เรากดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับผมแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรี วิธีการสมัครนะครับผมก็จะใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับแอปนี้นะครับซึ่งผมก็ได้รีวิวการถอนเงินไปหลายครั้งแล้วนะสำหรับแอปนี้เนี่ยได้เงินจริงแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับผมก็มีการแจ้งเตือนเข้ามาอีกเมื่อกี้เลยนะครับ 49.90 สตางค์นะครับผมก็ได้รับเงินจากแอปนี้เหมือนกันนะครับก็ได้รีวิวการถอนเงินไปทั้ง 50 บาท และก็ 49.90 สตางค์นั่นเองนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดครั้งแรกแล้วนะครับผมให้เรามากดที่เมนูด้านล่างเลยครับผมมีทั้งหมด 4 เมนูเนาะให้เรากดมาที่เมนูเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้จะมีคำว่ากรอกรหัสเชิญนะครับในการกรอกรหัสเชิญตรงนี้หรือว่าการใส่ ID คำเชิญตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีของเพื่อนนะครับแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครนะครับก็ดูที่รหัสโค้ดด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้จะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้สามารถใส่ได้เลยหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะโอเคนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินทั้ง2ช่องทางนะครับแบบที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนและก็แบบที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับก็ให้เราดูที่เมนูด้านบนนะครับจะมีคำว่าถอนเงิน 100% กดเข้าไปตรงนี้นะครับก็จะเป็นการถอนเงินโดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะครับตัวนี้จะเป็นการถอนโดยที่เราใช้ในการเล่นเกมมานะครับแล้วเราก็ได้รับเงินมานะครับตัวนี้เป็นประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปนะในวันที่ 21 นะครับเดือน 6 นะครับ 2023 เนาะเวลาก็ 15:07 น.นะครับแล้วก็ได้อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับซึ่งยอดเงินที่ถอนไปเนี่ยมันเข้ามาแล้วนะแต่ว่าเราจะต้องรอทางแอปนะครับอัปเดตและก็ตรวจสอบนะครับผมให้มันเปลี่ยนเป็นสถานะเงินเข้าบัญชีนะครับอันนี้ผมได้เปิดให้ดูแล้วเนาะเมื่อกี้มีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับต่อมาการถอนเงินโดยที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับกดคำว่าเชิญนะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้จะมีคำว่าถอนเงินกดเข้าไปแล้วก็กดที่ประวัติการถอนเงินด้านบนขวามือตรงนี้เนี่ยเป็นบันทึกการถอนเงินที่ผมได้ทำการถอนเงินไปนั่นเองนะครับจำนวน 50 บาทในวันที่ 21 นะครับแล้วก็สถานะเนี่ยขึ้นคำว่าเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับยอดเงินก็ได้เข้ามาแล้วตามที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับแอปนี้ก็จ่ายเงินเร็วมากนะครับผมไม่ถึง 2 วัน 1 วันเงินเข้าเลยเนาะก็รอไม่นานนะครับไม่ถึง 1 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะในการถอนนะครับแอปนี้ก็ยังทำฟรียังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมเลยขั้นตอนวิธีการเล่นนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะมีรางวัลเช็คอินนะครับเราสามารถกดเช็คอินในแต่ละวันเพื่อที่จะรับในส่วนของยอดเงินตรงนี้เพิ่มเติมได้ถ้าเราเช็คอินต่อเนื่อง 30 วันเนี่ยเราได้รับถึง 2,000 บาทเลยนะครับลองเล่นเกมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมรับเงินเพิ่มเติมในการเล่นเกมตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับแนะนำให้เราเล่นเพื่อรับเงินในเกมเท่านั้นนะครับสำหรับของรางวัลที่เขาแจ้งภายในการเล่นเนี่ยไม่ต้องกดรับนะเมนูที่3นะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมทุกครั้งที่เราเชิญเพื่อน1คนเนี่ยสามารถรับสูงสุดถึง 200 บาทกฎของการเชิญเมื่อเรารับเงินเนี่ยเราก็มาดูว่าเราจะได้รับเงินอย่างไรจากการเชิญเพื่อนเนาะตรงนี้นะครับมันจะลดลงตามระดับเปอร์เซ็นต์ของเลเวลของเรานะครับยิ่งถ้าเราเลเวลสูงเนี่ยมันก็จะได้น้อยลงนะครับแล้วก็ มีคำว่าเชิญทันทีตรงนี้นะครับให้เรากดเข้ามาแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับเราสามารถไปทำการแนะนำต่อได้เลยนะอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับเมนูงานประจำนะครับตรงนี้จะเป็นการทำภารกิจในแต่ละวันนะครับเราสามารถเข้ามาทำภารกิจตรงนี้ในการรับเงินเพิ่มเติมได้เลยนะครับถ้าเราแนะนำเพื่อนอย่าลืมเข้ามากดรับทุกๆวันนะเพราะว่ามันจะกดได้วันละ1ครั้งนะครับในการรับ 1,000 คะแนนตรงนี้นะครับผมก็ให้เราเข้ามารับเงินด้วยนะครับต่อมาการเล่นเกมตรงหน้าจอหลักตรงนี้นะครับผมแล้วก็เข้ามากดเล่นเกมได้เลยนะครับวิธีการเล่นเกมไม่ยากนะครับกดจับคู่รูปผลไม้ที่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับเล่นง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับวิธีการทำเงินก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราเล่นเกมแล้วเนี่ยมันขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้เราก็กดรับตอนนี้ได้เลยนะโอเคนะครับก็เป็นการอัปเดตประมาณนี้แล้วกันเนาะสรุปแอปนี้เนี่ยทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับหลักฐานก็ตามที่ผมได้เปิดให้ดูแล้วก็ตามที่ผมได้ทำการถอนเงินออกไปเลยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ